กันดีไหมคะ นะทุกคนมีชื่อหมดแล้วนะถ้าเดือนหน้ามีใครไม่ครบคนเดียวพี่หมอไม่พูดนะคะ ก็พี่หมอเนี่ยบริษัทเทพประทานโอสถนะเป็นยาที่ขายดีอยู่ในร้านขายยาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจอที่ร้านอยู่สนามบินเชียงใหม่นะคะติดว่า best selling good ขายดีสินค้าขายดีอย่างเงี้ยค่ะอันดับหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย พอต่อมาพี่หมอเห็นตลาดก็โอเคอ๋อลืมขอบคุณดีใจดีใจที่โอตั้งใจฟัง ขอบคุณผู้ที่เป็นโค้ชดูแลในธุรกิจนี้น้องปันสาวสวยของเราค่ะตบมือให้น้องปันด้วยค่ะ นะคะนอกจากจะสวยเก่งก็สู้ด้วยน้องทศค่ะหล่อแล้วก็เก่งด้วยนะคะทีมน้องปันค่ะ แล้วก็กัลยาณมิตรในธุรกิจนี้นะคะต้องบอกว่าตอนเข้ามาว้าเหวค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าว้าเหวเพราะอะไรนะคะขอบคุณพี่หญิงค่ะที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะคะขอบคุณพี่ออสขอบคุณน้องหมอเอกนะคะน้องหมอเอกขอบคุณคุณสร้อยนะคะขอบคุณ พี่ลิลลี่นะคะพี่ๆที่อยู่ในธุรกิจอันนี้ ทีนี้ที่มา Why I Joy ของหมอจอยนะคะลืมบอกอีกธุรกิจพี่หมอมี3บริษัทนะคะบอกแล้วเวลามัน5นาทีน่ะพี่หมอแบบว่าย่อๆเนี่ยมันก็จะแบบไม่รู้อะไรขึ้นก่อนนะคะก็คือพี่หมอ5นาทีไหนกี่นาทีแล้วเวลาอยู่ตรงไหนคะช่วยยกให้พี่หมอดูหน่อยเหลือ2นาทีเห็นไหม แล้วพี่หมอจะ น้องบัวขา ขอหาตัวช่วยต่อเวลาพี่หมอมาอีกไหมคะนะคะ เอายังไงดีอะ3นาทีโอ้โหให้ตั้งนาทีหนึ่งเนี่ยนะคะ พี่หมอมีบริษัทไดเวลจำกัดและผลิตสินค้าให้บริษัทในเครือของ MOM 50 กว่าบริษัทนะคะผลิตให้คลินิกหมอ10 กว่าคลินิกนะคะผลิตให้ธุรกิจเคเบิลพี่หมอมีแบรนด์เป็น100กว่าแบรนด์พี่หมอมีกำไรนะคะต่อธุรกิจทั้ง3บริษัทบีมออินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะคะปีหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนหน้าที่เศรษฐกิจจะเป็นอย่างนี้พี่หมอมีกำไรปีละ200กว่าล้าน ปีที่แล้วกำไรน้อยค่ะลูกค้าเก่านะคะลูกค้าที่ผลิตกันมา67ล้านลูกค้าใหม่38ล้านค่ะ นะคะพี่หมอนอนหัวค่ำฉะนั้น พอตี 10มาได้อย่างไรวันเกิดพี่หมอวันที่9เดือน9 1969นะคะวันเกิดปีนี้มีคนเอากระเช้ามาให้พร้อมกับซีดีแผ่นหนึ่งพี่หมอก็ส่งให้เลขาไปเปิดและสรุปเรื่องมา ก็กลายเป็นว่าน้องพอคนนี้นี้เลขาสรุปว่าน้องพอน่ะขายกระเบื้องอินเทอร์เน็ตจนรวย นะคะ นี่เรื่องจริงค่ะสุดท้ายหมอบอกเอามาให้หมอดูซิพอหมอดูหมอก็รู้แล้วว่ามีภาพของน้องพอทำเครื่องสำอางอะไรเงี้ยหมอก็คิดว่าเป็น LM แน่นอนนะคะเสร็จแล้วหมอก็ให้เลขานัดแล้วหมอก็โทรเข้ามาตอนบ่ายไม่มีคนรับน้องพอโทรตอนเย็นก็นัดไปเจอที่บ้าน ทราบไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเราไม่เคยไปบ้านใครเลยเนี่ยชีวิตเนี้ยแล้วเราก็ไม่รู้จักด้วยเรากล้าไปไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นตอนกลางวันพอไปแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันประทับใจน้องมาก จำไว้นะคะคนรวยเนี่ยหาจุดไม่ยากหาจุดความเข้าใจเขาทำให้เขาประทับใจนะคะน้องพอตั้งใจฟังคุณหมอพูดเพราะเราไม่รู้เคยรู้จักกันด้วยความตั้งใจด้วยความที่สายตาไม่ละไปตัดตาหมอเลยผิดกับแม่ทีมบริษัทอื่นๆที่มาสปอนเซอร์พี่หมอพอเกิน20นาทีทำสีหน้าเบื่อหน่ายแต่ของตัวเองชั่วโมงกว่าก็ไม่เลิกนะคะฉะนั้น พี่หมอ น้องพอได้ใจพี่หมอไปแล้ว 50% หลังจากนั้นกลับมาน้องพอเชิญเข้างานพี่หมอก็เสร็จหมอละเพราะว่าหมอนักจับผิดนะคะหมอผลิตสินค้าเองหมอจะเจอเพื่อนเนี่ยที่ทำธุรกิจพาแม่ทีมขนมาจากต่างจังหวัดรถบัสเป็น10คันรถ รถตู้เป็น10คันพี่หมอก็งานเข้าเริ่ม9 โมง พี่หมอมาตั้งแต่7 โมง ขับรถไปดูหลังโรงแรมนะคะรถบัสกี่คันรถตู้กี่คันดูหน้าม้ามีคนเดิมๆที่เราเคยรู้จักไหมเคยรู้จักคือพี่หมอผลิตสินค้า MOM ฉะนั้น contract พี่หมอจะต้องไปพูดสินค้าให้เขาเนี่ยทำงานใหญ่ๆแบบนี้นะคะปีหนึ่งเนี่ยแล้วแต่เขาจะจัดเช่นบางบริษัทก็จัดบ่อย ฉะนั้นพอเข้ามาอ๋อโล่งเลยไม่เห็นรถบัสไม่เห็นรถตู้ ตอนที่พี่หมอคุยกับน้องพอพี่หมอเปิดใจ 50% ละจากการประทับใจน้องพอนะคะแผนกับสินค้าไม่รู้เรื่องเลยประทับใจอย่างเดียว เสร็จแล้วพอหมอมาฟัง Rising Star โชคดีมากวันนั้นหมอเจอ พี่หลิงเจ๊หลิงนะคะตบมือให้เจ๊หลิงหน่อยค่ะ พี่หมอก็เห็น เฮ้ยเจ๊หลิงอ่ะเพื่อนกันคือหมอเป็นกรรมการหอการค้ากรุงเทพนะคะเจ๊หลิงเป็นกรรมการหอการค้าอุบลฉะนั้นปีหนึ่งก็จะเจอกัน2 ครั้งถ้ามีการประชุมต่างจังหวัดกับกรุงเทพก็ได้มาอีก 20% เป็น 70% เปิดใจนะคะอุ้ยเจ๊หลิงรวยเป็นหมื่นล้านเลยอ่ะเขายังทำเลยเราก็นับนิ้วถ้าปัจจุบันเรามีประมาณ 700-800 ล้านถ้าอีก5 ปีเราก็ประมาณพันนิดหน่อยยังไงก็สู้เจ๊หลิงไม่ได้ฉะนั้น ถ้าเจ๊หลิงมีขนาดนี้แล้วทำ หมอไม่มีอะไรต้องคิดมากแล้วเต็มที่ก็เสียเวลาเพราะหมอเป็นคนทำอะไรทำ 100% นะคะ ค่ะ แล้วก็ หมอทำอะไรทำจริงเสียสละและประเภททำลุยถึงไหนถึงกันเมื่อคืนนี้ค่ะเที่ยงคืนเพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพไปที่ช่วยทีมงานที่เชียงรายค่ะ นะคะ สุดท้ายพอหมอมาสมัคร หมอทำเสร็จหมอปิดเขาเรียกทริปจัมโบ้แล้วพออาทิตย์ที่แล้วหมอเข้าระบบไม่ได้ระบบล่มหมอโทรหาน้องทศน้องทศพี่หมอครับพี่หมอติดล่องเรือแล้วพี่หมอติดนั่นติดนี่กอดกับทีมงานใหญ่เลยที่เชียงใหม่นะคะทั้งที่อย่าไปคิดเยอะค่ะคิดเยอะแล้วไม่รวย นะคะ ทำอย่างเดียวเข้าระบบแล้วคุณจะรวยนะคะสุดท้ายนี้ เวลากระพริบกระพริบสุดท้ายนี้นะคะ หมอจะบอกว่าสิ่งที่หมอจะไม่ลืมเลยนะคะก็คือคอส The Icon นะคะบริษัท Jeunesse ตบมือให้คอสและก็บริษัทด้วยค่ะ ระบบนะคะ แล้วก็หมอขอเสียงปรบมือดังๆให้หมอด้วยถ้าหมอไม่เปิดใจวันนั้นวันนี้จะมีไหมคะ
ไม่มี
คนเราเคยเห็นเศรษฐีไหมคะหาเงินกระเป๋าเดียวไหมคะ ฉะนั้น Why I Join มีคนถามว่ารวยแล้วทำไมทำ หมอทุกคนมีแรงบันดาลใจหมอก็มีแรงบันดาลใจ หมอเคยไปถือศีลแล้วหมอเห็นศาลานะคะใหญ่ๆที่เป็นโรงเจให้คนทานหมอคิดว่าใครนะที่สร้างได้ใหญ่ขนาดนี้สุดท้ายหมอก็มาเจอเป็นเพื่อนในกลุ่ม นะคะหมอคิดว่าวันหนึ่งเมื่อหมอรวยมากๆหมอจะสร้างศาลาโรงเจหมอไปต่างจังหวัดไม่มีเมรุเผาศพหมอจะสร้างเมรุเผาศพหมออยากมีเงินเยอะๆเพื่อทำบุญเยอะๆเช่นกันขอบคุณค่ะ